สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง 1one.asia วันนี้มาติดตามข่าว BTS แจ้งปรับเปลี่ยนเวลาปิดให้บริการรถไฟฟ้าตามประกาศของรัฐบาล ที่ล่าสุดนะครับจะให้บริการผู้โดยสารในทุกสถานี ทั้งสายสุขุมวิทและสายสีลมถึงเวลา 21:30 น.จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 3 เมษายน 2563 เป็นต้นไป จนกว่าจะมีการแจ้งการเปลี่ยนแปลงเรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ เมื่อวันที่ 2 เมษายน 2563 นายสุรพงษ์ เลาหะอัญญา กรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพจำกัดมหาชน หรือผู้ให้บริการรถไฟฟ้า BTS แจ้งว่า ตามประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในทุกเขตท้องที่ทั่วราชอาณาจักรบริษัทจึงขอปรับเวลาการให้บริการรถไฟฟ้า BTS เพื่อปฏิบัติตามคำประกาศจากรัฐบาลดังนี้ รถไฟฟ้า BTS จะให้บริการผู้โดยสารในทุกสถานีทั้งสายสุขุมวิทและสายสีลมถึงเวลา 21:30 น.เริ่มตั้งแต่วันที่ 3 เมษายน 2563 เป็นต้นไป หรือจนกว่าจะมีการแจ้งเปลี่ยนแปลง บริษัทจะดำเนินการทุกวิถีทางเพื่ออำนวยความสะดวกและความปลอดภัยแก่ผู้มาใช้บริการทุกท่าน จะร่วมมือกันจับมือฝ่าฟันวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันให้ผ่านพ้นช่วงเวลายากลำบากของประเทศไทยไปด้วยกัน ทั้งนี้บริษัทต้องขออภัยในความไม่สะดวกและขอบคุณผู้ใช้บริการรถไฟฟ้า BTS ทุกท่านที่เข้าใจถึงความจำเป็นที่ต้องปรับเปลี่ยนเวลาการเดินรถครั้งนี้ วันเดียวกันนี้ BTS ร่วมกับกรุงเทพมหานครพร้อมประชาชนจิตอาสาทำความสะอาดสถานีเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโรคและเพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารที่มาใช้บริการทุกท่าน โดยเป็นการทำความสะอาดทางเชื่อมราวบันไดจุดที่มีผู้โดยสารสัมผัสร่วมและใช้บริการทำการฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อบริเวณใต้สถานีรถไฟฟ้า BTS สถานีอนุสาวรีย์สถานีวงเวียนใหญ่สถานีบางจากสถานีตลาดพลูสถานีบางหว้า และสถานีรถ BRT ทุกสถานีพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ BTS ดูแลรักษาความสะอาด โดย BTS ระบุว่าขอความร่วมมือผู้โดยสารสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งก่อนเข้าระบบรถไฟฟ้าตลอดเวลาที่ใช้บริการและมีจุดตรวจอุณหภูมิก่อนเดินทางตอนนี้สถานการณ์ไม่ปกติอย่างที่ทราบกันนะครับดังนั้นถ้าจำเป็นต้องเดินทางจริงๆก็ต้องเช็คให้ดีก่อนและต้องติดตามข่าวเป็นระยะระยะและควรปฏิบัติตามคำแนะนำของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับ